อืม บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดครับ พริกเกลือลงจักหน่อยหนึ่ง แซ่บ เปรี้ยวนำหวานครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ผมปักพิกัดไว้ให้นะครับ รสชาติเพิ่นนี่ดีแรงครับพันธุ์นี้ อืม อืม มีส่งตลอดครับผม แซ่บแรง อืม ว่าเบอร์อ่าของเสาวรสนี่จะคะใส่นะครับ มีลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับผม ผมสั่งมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ยังบ่ได้กินเลยครับ แต่ว่ายังบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปนะครับ เสาวรสก็ยังอยู่ได้ครับ สดแห้งครับผม ตอนสั่งมาแรกๆครับ ตอนนี้ก็ พวกเปลือกพวกหยังของเสาวรสนะครับ มีการ เหี่ยวแหน่ แต่ก็บ่มี ผลต่อรสชาติครับ ยังหวานนำเปรี้ยวคือเก่าครับ